ฟรีดอม กันดั้ม โชคนิรันดร์ค่ามหาศาลนี่เป็นไง ไม่ชอบไปสักชื่อเหรอทำไงดีอ่ะฮะ
เปล่านะไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแต่ทุกชื่อที่พูดมามันก็ไม่เลวก็เลยเลือกไม่ได้นะ
นี่ถ้ามีรายการแข่งม้าแล้วก็อย่าลืมบอกฉันนะเอามาดูหน่อยสิไม่ใช่หรอกนะเหวินเหวินกำลังตั้งชื่อให้บัวลอยอยู่
อืม
ฮะ ตั้งชื่อบัวลอยงั้นเหรอก็ใช้ชื่อของตัวเองสิเธอใช้ชื่ออะไรบัวลอยก็ควรใช้ชื่อนั้นน่ะ
อ๋อจริงด้วย
อ๋อ
งั้นก็เรียกบัวลอยอาอี้เถอะนะเป็นไงชื่อนี้ดีไหม
อ๋อตกลงดีมากเลยเรียกบัวลอยอาอี้กันแล้วกันนะ มาช่วยกันหน่อยสิดูแต่หุ้นอยู่ได้อะ
อืม
ตกลงฉันจะช่วยเองนะ
เอ้ยนี่
อืม
ไปล้างมือก่อนสิจะให้กินที่มือหรือไงอะฮะ
ขอโทษขอโทษ
ไปเลยไปเลยไปล้างมือก่อนนะฉันช่วยเอง
ขอโทษขอโทษขอโทษ จ้าจ้าจ้า
นี่เธอคิดจะขายบัวลอยริมถนนจริงๆเหรอฮะ
เอาก็จริงอะสิ
เอาจริงเหรอเนี่ยฮะ
อ๋อ
ริมถนนนะถูกชาวบ้านจองหมดแล้วนะเงินที่หาได้ก็ไม่พอค่าสวยหรอก
ก็ค่าสวยอะไรอะ
เฮ้ยก็ค่าคุ้มครองไงอาเจ๊
ไม่จ่ายไม่ได้หรือไง
ไม่ได้แน่นอนนะแสดงว่าเธอใหญ่นะหรือไงอ่ะแถมเกิดดวงซวยถูกตำรวจจับได้จะขาดทุนทั้งครึ่งล่องเลยจะหาว่าไม่เตือนนะ
ดูดวงซวยอะไรนะ
ก็เข้าไปอยู่ในคุกเลยสิ
เอา งั้นทำไงดีอะ
เออนี่เอาอย่างนี้นะพวกเราทำบรรจุกล่องแล้วก็ส่งให้กับร้านค้าไงพูดถูกต้องเลยนี่สิถึงเรียกว่าคนฉลาด
เออ แล้วร้านค้าเขาจะเอาเหรอ
ไม่ต้องกลัวนะทำตามที่ฉันบอกก็แล้วกันเรารู้จักคนมากมายขอเพียงเราส่งไปเองพวกเขาต้องอุดหนุนเราแน่ๆ
ส่งไปเองยังไงอะฮะ
นี่ <laughs> เรื่องนี้นะฉันรู้ว่าเธอทำไม่เป็นนี่เหวินเหวินแสดงให้ดูหน่อยสิ
ฮะ
ได้
เอาเลย
อุ้ย อืม
เต๋อสิง รับปากฉันนะได้ไหม
เอ้ยได้ทุกอย่างเลยอย่างนี้ไม่มีปัญหา
เฮ้ย เออคือ
เป็นไง นี่
เย้ย
เป็นไงจะได้ไหม
ไม่ไหวไม่ไหวเรื่องนี้ทำได้กับสามีคนเดียวเท่านั้นคนอื่นไม่ได้หรอก
ก็นั่นแหละฉันถึงได้พูดยังไงเล่าเธอน่ะนะอยู่ฮ่องกงก็ควรจะทำตัวแบบฮ่องกงไม่งั้นผัวเธอดุอย่างเงี้ยจะต้องรังแกเธอสักวันหนึ่งแน่ๆเลย
พูดเธอว่าผัวฉันดุมากนักเหรอ
ก็นิดหน่อย
ไม่ใช่ดุธรรมดานะดุกว่าหมาซะอีกอะ ผัวไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดนะ
อ้าว
พี่อีพี่เป็นคนดีเกินไป
แล้วควรทำยังไงอะ
ทำไงเหรอง่ายมากนะนี่เธอจำแค่5 คำก็พอแล้วตอแหล ไวไฟอ้อน ออซะร้องไห้ แค่นี้ผู้ชายก็ยอมสยบแล้ว
ถูกต้อง นี่เธอต้องจำเอาไว้นะผู้ชายฮ่องกงเขาหาเงินเพื่อให้พวกเราใช้ผู้หญิงฮ่องกงต้องเป็นใหญ่ในบ้านทีนี้เข้าใจหรือยังอะฮะคุมทุกอย่างเลยอะ
มีหน้าแม่ผัวฉันดุจังเลย
ฮะฉันไม่เข้าใจจริงๆนะเธอเป็นเมียหลวงยังไง สิ่งที่เธอทำทุกอย่างไม่เห็นต่างจากพวกเราที่เป็นเมียน้อยเลยสักนิดเดียวฮะ คุณเฉินเนี่ยไม่ค่อยกลับมาบ้านใช่ไหม
ก็ใช่อะ
แล้วเธอรู้ไหมว่าปกติเขาไปไหน
กลางวันก็ต้องทำงาน กลางคืนก็อยู่เป็นเพื่อนแม่แถมดูแลน้องอีก3 คนด้วยนะ
อ๋อตั้ง3 คนใช่เหรอแปลกจังเลยนะ อยู่กับแม่ไม่อยู่กับเมีย นี่ฉันว่าเขาทำเกินไปแล้วนะ
จะไปพูดแบบนี้เล่า
ตายลืมตัว
นี่เธอพูดผิดอีกแล้วนะ
ตอแหลไวไฟอ้อน ออซะ ร้องไห้ ไอ้อ้อนหมายความว่าไงอะ
เธอเล่นเป็นเขานะฉันจะเล่นเป็นผัวเขาเองง่ายนิดเดียวเองนะนี่มาพวกเราไป อ่ะเริ่มเลย
อาเถียงค่ะอย่าเพิ่งไปสิคืนนี้อยู่กับฉันนะคะว่าไงอะได้ไหม
เฮ้ยความจริงนะฉันก็อยากอยู่ด้วยหรอกแต่เธอก็รู้ว่าแม่ฉันดุขนาดไหนเธอไม่มีน้องอีกตั้ง 3 คนวันหลังเขาอยู่กับเธอก็แล้วกันนะวัน
โอ้เหมือนเลย
ไม่รักฉันเลยใช่ไหมไม่เอ็นดูฉันเลยใช่ไหม
นี้ไม่ได้ เฮ้ยรักสิรัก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 ฉันรักเธอมากเลยวันหลังจะค้างกับเธอนะตกลงนะเจ้าคนดีนะวันนี้ไม่ได้นะ
ไม่ยอมฉันไม่ยอมฉันไม่ยอมฉัน
พ
ฮะ
อฉันเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วที่แท้อย่างนี้เองเหรอเข้าใจแล้วเข้าใจ
นี่ทำไมเข้าใจเร็วจังอะฉันยังแสดงไม่จบเลย
ไม่ต้องแล้วนะฉันเข้าใจแล้ว
นี่เข้าใจจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่ขอบใจมากนะขอบใจขอบใจ
เข้าใจจริงๆนะ
เรื่องเล็กไม่เป็นไรเราไม่ต้องเกรงใจเลยนะ กลัวจังเลยอะเดี๋ยวถูกจับได้จะทำไงอะ
ไม่ต้องกลัวหรอกเราไม่ได้หลอกเอาสมบัติของเขานี่
นี่เราทำแบบนี้นะมันเข้าข่ายหลอกลวงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยถือว่าเป็นการช่วยเพื่อนต่างหากเล่าตัวเองก็จะได้เรียนรู้การต้อนรับในสังคมไปด้วยนะสบายทั้งสองฝ่ายอะต่างฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์แล้วไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย
แต่ฉันไม่คุ้นนี่นะ
นี่ไม่ต้องกลัวนะเราชำนาญเรื่องผู้ชายที่สุดจริงไหม
เฮ้ยก็แค่นั้นแหละ
อ๋อพ่อมาแล้ว
คุณชายครับ
อืม
พวกแกเอาไปรอข้างนอกก่อนครับ
ครับ คุณพ่อครับ ผมขอแนะนำ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น ให้ฉันทายเองดีกว่าว่าสี่คนเนี่ย คนไหนที่คิดจะเป็นสะใภ้ของฉัน <laughs> ทำไมเหรอฮะ เพราะอะไร <laughs> เพราะว่าฉันมีเงินไง <laughs> แบบรวยอะแม่อึดอัดความรวย
อ๋อขอโทษนะคะ ฮัลโหล
คุณกาวอยู่ไหม
อ๋อรอสักครู่นะคะพี่ใหญ่คะโทรจากอิสราเอลค่ะ
อ๋อ ขอโทษนะคะฮัลโหลฉันเกิดที่หานค่ะ
ผมอาลาดินผมจะลงซื้อโรงแรมของคุณในราคา50
โอ้
ล้าน US
อ๋อฮะ อ๋อฉันขายให้อีก2 วันค่อยพบกันนะ bye bye โรงแรมที่อิสราเอลฉันตกลงขายให้คุณอรดินหลานคุณอาราฟัตราคา50 ล้าน US
ไอ้อลาดินนี่มันคนหรือแมว
พี่ใหญ่ตัดสินใจดีแล้วค่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็จองตั๋วให้ฉันอีก2 วันจะไปนะจ๊ะอ๋อแล้วก็ขอตั๋วไปกลับด้วยนะ
โอ้
ตกลงค่ะ
อ๋อขอโทษนะคะเมื่อกี้เราคุยถึงไหนแล้วเนี่ย
อ๋อนั่นสินั่นสิ
คือ
คุณพ่อครับ คนนี้เป็นพี่ใหญ่ชื่อเกอร์ตี้หานพี่รองจีจี้พี่สามแมนดี้
อ๋อ
ส่วนนี้คืออเมฮะ นี่พ่อผม
ยินดีที่รู้จักทุกคน
คุณใต้คะ
ครับ
เรารักอเมน้องเล็กคนนี้มากเลยและฉันก็ได้แสดงสมบัติของสกุลเก่าให้คุณได้เห็นแล้วนะคะแล้วเราสนับสนุนเรื่องนี้ของเขาสองคนนะอเมเรียกคุณพ่อสิ
<laughs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
คุณพ่อคะ
<laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ตระกูลของคุณทำธุรกิจโรงแรม